สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น Warm Up Victor DriveX สิบสอง สิบสอง เฉยๆนะครับ ที่ไม่ได้เป็น สิบสอง Metallic นะ แต่ไม้นี้ก็มี Metallic นะครับ โครงสร้างโดยรวมมันก็คล้ายๆ DriveX สิบ Metallic นะ แต่คิดว่าน่าจะพัฒนาขึ้น แล้วก็ในเรื่องของจุดด้อยจุดเด่นอะไรต่างๆ มันก็น่าจะพัฒนาขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะมาถ้าไม่ผิดนัดก็น่าจะสัปดาห์หน้า ก็หลังวันที่ สิบเก้าแหละ เออ หลังอาทิตย์ที่ สิบเก้า น่าจะมานะครับ ราคาก็น่าจะประมาณ ห้าเก้าเก้าศูนย์ ถ้าเท่าที่รู้มานะ โดยคอนเซปต์ของ DriveX สิบสอง นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ DriveX ตัวเก่าเลยเนาะ แต่เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการ Attack อะไรเงี้ยมากขึ้นที่ดุมากขึ้นกว่า DriveX สิบ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่เสริมมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถูกจุดอยู่นะครับ ในมุมมองของผมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะ แต่ก็รายละเอียดต้องรอดูไม้จริงแล้วว่าจะเสริมมายังไงอะไรไง ซึ่งตัว DriveX เนี่ยมันเป็นไม้ตระกูล All Round อยู่แล้วนะครับ คือ Victor เนี่ยพยายามจะทำไม้ที่เป็น All Round ของเขาเนี่ยให้มีการบุกที่หนัก คือปกติอะด้วยคอนเซปต์ของไม้ All Round มันจะตีได้หมดทุกอย่างใช่ไหมไวก็ไม่ไว จะบุกหนักไหมก็ไม่หนักอะไรเงี้ยเขาก็เลยพยายามทำ All Round ที่มันมีข้อดีคือในเรื่องของการ control ที่มันดีมากๆอะไรเงี้ยเป็นเน้นเรื่องการ control เป็นหลักแทบทุกแบรนด์เลยนะครับไม้ All Round จะแบบเน้น control เป็นหลักเลย เพราะว่ามันเป็นที่แบบโครงสร้างของไม้ด้วยเนาะมันไม่ได้ต้องพึ่งแบบ weight balance น้ำหนักหัวหัวหนักหัวเบาอะไรเงี้ยซึ่งมันเน้นในเรื่องของความนิ่งของไม้เป็นหลัก แล้วก็ของการ handling การคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยซึ่งในไม้ balance มันก็ค่อนข้างคุมได้ง่ายนะครับไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปเนาะนั่นแหละไม้ balance ส่วนใหญ่เนี่ยจะพ่วงในเรื่องของจุดเด่นเรื่องการ control ด้วยแต่ถามว่าไม้ speed กับไม้ power control ได้ดีไหมก็มีเยอะแยะนะครับเพราะว่าด้วย character หลักไม้ speed ไม้แบบ power ที่แบบ power จัดๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกก้านแข็งอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็ control ได้ดีนะครับในเรื่องของความนิ่งของก้านอะไรต่างๆ ก็ยังทำได้ดี ความยืดหยุ่นก็ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องการในเรื่องของ power แล้วก็ในเรื่องของการตีต่อเนื่องอย่างไม้ speed อย่างเงี้ยมันก็มีความนิ่งอยู่แล้วนะแต่ทีเนี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการคุมหนักมือนะถ้าเป็น power อย่างเงี้ยก็อาจจะมีส่วนช่วยเสริมแรงก็อาจจะล้น แล้วก็ speed นี่ก็อาจจะแบบเบาไปหน่อย หรือว่าลูกหลังๆเนี่ยก็อาจจะคุมน้ำหนักได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าโมเมนตัมของตัวไม้ในการส่งแรงไปเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับซึ่งตัว DriveX เนี่ยมันก็คือเป็นตรงกลางระหว่างนั้นก็คือไม้ all round balance แต่ทีเนี้ยในของ Victor ผมคิดว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของคอนเซปที่ต้องการให้ไม้ all round เนี่ยมันมีสไตล์การบุกที่ดุมากขึ้น ตั้งแต่ตัว เอ็ม เอ็กซ์ แล้วนะครับถ้าเราเห็นในคอนเซปต์ของเขานะอย่างเช่น เอ็ม เอ็กซ์ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรเงี้ยยิ่ง เอ็ม เอ็กซ์ ที่เป็น เจ เจ เอส เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือ ถ้าคุณมีแรงหรือว่าอะไรคือมันบุกได้ดีมากๆนะครับต่อมาก็เป็นพวก เอช เอ็กซ์ เนาะ เอช เอ็กซ์ จะแบบไม่ค่อยบุกเท่าไหร่อ่ะจะเน้น all round มากกว่า แต่ก็ยังพอบุกอยู่บ้างเช่น เอช เอ็กซ์ เก้าร้อย เก้าเก้าศูนย์ อะไรเงี้ย เก้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ก็พอได้อยู่นะครับแต่พอมาถึง DriveX เนี่ย DriveX ตั้งแต่รุ่นแรกๆเนี่ย DriveX เก้า เอ็กซ์ ที่เป็นตัวสูงสุดอ่ะมันก็ไม่ได้เน้นบุกขนาดนั้นเนาะมันกลายเป็น all round อย่างแท้จริงเลย มันคล้ายๆกับตัว เอช เอ็กซ์ แปดร้อย ที่ออกมาใหม่ๆที่แบบเอ้ยมันตระกูลฉันเนี่ยคือตระกูล all round นะเว้ยอะไรอย่างนั้นนะแต่พอสักพักหนึ่งมันจะเริ่มมีตัวย่อยออกมาที่ค่อนไปทางบุกมากขึ้นอย่างเช่น DriveX เจ็ด เค อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ตัว แปด เค แปด เอส อะไรตรงนั้นตัวน้ำเงินตัวแดงอ่ะมันก็จะมีเน้นเรื่องเกมบุกมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังเป็นทรงออลาวอยู่ทีเนี้ยพอมาเป็นตัวที่ขยับต่อไปสูงสุดอย่าง DriveX สิบ Metallic อย่างเงี้ยมันเลยเน้นในเรื่องของการ control ที่มากขึ้นคือมันโดดจาก เก้า เอ็กซ์ เยอะมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบุกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดีขึ้นมากด้วยความที่มันใช้ในเรื่องของพลังของก้านมากขึ้นโดยที่ balance อะไรต่างๆมันก็ยังออกไม้ออลาวอยู่ซึ่งถามว่าเวลาเราจับ DriveX สิบ Metallic เนี่ยเราแทบจะไม่รู้สึกว่ามันออกออลาวเท่าไหร่เลยถูกไหมเพราะว่ามันยังมีการทิ้งน้ำหนักอยู่บ้างมีความหนักของก้านอยู่ด้วยนะครับแต่ถามว่ามันไปค่อนไปทางไม้บุกอย่างตัว Ryuga Metallic ไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นเนาะคือยังไม่สูงสุดขนาดนั้นแต่ถามว่ามันหนักกว่าไม้บุกหลายๆไม้อย่างเช่นพวกตัว ที เค เอฟ ที เค เอฟ Ultra ไหมผมว่ามันก็ยังค่อนข้างดูแบบเป็นไม้บุกความตระกูลบุกที่แท้จริงอะซึ่งจะบอกว่าอย่างนี้คือถ้าเป็นไม้ Victor ในปัจจุบันเนี่ยผมว่าดูเป็นไม้ไม้ดีกว่านะครับซึ่ง DriveX อาจจะไม่ออลาวอาจจะบุกหนักกว่าตัว ที เค ก็ได้บางที Aura Speed อาจจะบุกได้หนักกว่า ที เค ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น DriveX ก็ได้เนาะเพราะงั้นเนี่ยดูที่คอนเซปต์หลักว่าตัวไม้เป็นยังไงนะอันนี้คอนเซปต์หลักก็คือเป็นออลาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาต้องการเพิ่มในเรื่องของการบุกที่มันต่อเนื่องมากขึ้นแล้วก็มีความคล่องตัวบุกได้ต่อเนื่องในเกมคู่อะไรอย่างเงี้ยนะเกมเดี่ยวก็ยังเน้นใน control อะไรต่างๆได้ดีแล้วรีได้ดีแล้วก็ต่อเนื่องบวกพลังที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการเนาะที่ทำให้ไม้มันมีการ balance ในเรื่องความสามารถในแต่ละจุดเนี่ยได้ดีก็คือในเรื่องของ speed ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ power ด้วยหลักๆแล้วก็ control เนี่ยคืออยู่แล้วนะครับมันเป็นคอนเซปต์ของตระกูลอยู่แล้วนะซึ่ง DriveX สิบ Metallic ตัวเก่าเนี่ยก็ยังเป็น King of Control อยู่นะในมุมมองผมมันยังคือ King of Control อยู่นะครับซึ่งในเรื่องของการ control อะถ้าพูดถึง control โดยที่เราตัดเรื่องฝีมือทิ้งไปเอาแค่เรื่องตัวไม้ที่ในเรื่องของมิติการ control อะไรต่างๆในเรื่องของการคุมน้ำหนักในเรื่องของความง่ายในเรื่องของความนิ่งอะไรต่างๆลูกแรงลูกเบาอะไรผมว่ามันตอบสนองได้ดีหมดแต่มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของคนค่อนข้างเยอะสำหรับ DriveX สิบ Metallic นะครับแต่ถ้าวัดกันที่ตัวไม้ผมก็คิดว่ามันก็ยังเป็น King of Control อยู่นะซึ่งตัว DriveX สิบสอง ก็ต้องรอดูว่ามันจะกลบจุดด้อยของ DriveX สิบ Metallic ได้ไหมนะครับแต่ถ้า DriveX สิบสอง มาแบบใช้ง่ายเลยเนี่ยผมว่าก็ชนะได้ถ้า performance เท่าๆกันนะก็ชนะได้อืมแต่มันก็มีจุดที่เสี่ยงอยู่เหมือนกันสำหรับ DriveX สิบสอง คือ ดับเบิลยู เอส สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งมันจะทำให้เรื่องการ control แรงต่างเนี่ยมัน drop ลงไปเนาะโดยขอคอนเซปต์หลักของมันเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยของใน DriveX นะครับอันนี้เป็นเลขสิบสองเลยนะสำหรับ Victor เลขสิบสองผมคิดว่าเขาข้ามเลขสิบเอ็ดมาเลยเนาะเขาผมคิดว่าเขาน่าจะมั่นใจมากๆว่าไม้นี้จะเป็นไม้ที่แบบเรือธงหรือว่าไม้ที่ดีมากๆนะเพราะว่ามากกว่าตัวเลขหนึ่งร้อยตัวเก้าสิบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดของ Victor เนี่ยเลขที่ดีที่สุดของ Victor คือเลขสิบสองนะครับเลขสิบสองเป็นแบบ masterpiece ของ Victor ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดว่าอันนี้แหละคือที่สุดของ DriveX แล้วแหละเขาก็เลยใช้เลขสิบสองออกมานะซึ่งก็เป็นไม้ที่พี่เจิ้งใช้ด้วยนะคิดว่าก็อาจจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วถ้าในอนาคตอาจจะเป็นแบบ DriveX Pro หรือ Ultra Ultima อะไรไปเลยนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าใน รายละเอียดของตัว DriveX สิบสอง เนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะในพวกข้อมูลแล้วเราก็มาเดากันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้ผมจะเทียบกับตัว DriveX สิบ Metallic นะครับ ซึ่ง character ต่างๆ ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน แล้วก็ตัว สิบสอง เนี่ยจะถูกอัปเกรดในเรื่องของอะไรมาบ้างก็เดี๋ยวลองดูกันเนาะ ในอันดับแรกนะครับ ในเรื่องของพวกพารามิเตอร์ต่างๆ ก็คือ อันนี้มันจะเป็นเครื่องตัว Yonex นะ มันจะวัดในเรื่องของซ้ายขวาได้ ของ Li-Ning ก็วัดได้ครับ ในเรื่องของน้ำหนักซ้ายขวาของตัว frame นะ อันนี้มันก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากขนาดนั้น จะวัดแบบมันแยกกันซ้ายขวาเลยขนาดนั้นก็ไม่นะครับ พอดูคร่าวๆได้เนาะ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือในเรื่องของซ้ายขวาเนี่ยมันรวมกันได้เท่าไหร่นะ ซึ่งถ้ามันรวมได้มากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเนาะ ซึ่งซ้ายขวาเท่ากันไม่เท่ากันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของ balance ของหน้าไม้นิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมมันก็อาจจะเหวี่ยงได้จากตัวเครื่องอยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้มีผลอะไรมาก หลักๆคือก็จะดูตัวที่มันรวมกันเป็นหลัก อันนี้ผมว่าพอดูได้นะอันนี้ถ้าเทียบกันเนี่ยตัวน้ำหนักรวมของน้ำหนักหัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เท่าๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก ต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ แต่ที่สำคัญเนี่ยเราต้องมาเทียบกับตัวน้ำหนักรวมนะว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักรวมนะครับ จะมาดูแต่น้ำหนักหัวอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ที่น้ำหนักไม้โดยรวมด้วยว่าน้ำหนักไม้โดยรวมมันที่เท่าไหร่ แล้วก็มันเทไปที่หัวกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ของ DriveX สิบสอง เนี่ยคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าน้ำหนักก็อยู่ที่หน้าไม้ค่อนข้างเยอะนะครับในรอบนี้นะ แต่ตัว DriveX สิบ Metallic เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่หัวเนี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคิดว่าก็ยัง confirm อะไรมากไม่ได้ว่ามันคือน้ำหนักที่หัวเลยหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นในส่วนของ T-joint ส่วนที่มีตัวก้านเข้ามาเกี่ยวด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าดูคร่าวๆเนี่ยก็ใกล้ๆกันในเรื่องของน้ำหนักของหน้าไม้อาจจะไม่ต่างกันมาก แต่ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆของ DriveX สิบสอง เนี่ยจะถูกใส่มาเยอะขึ้นนะครับ แสดงว่าเราอาจจะประมาณได้ว่าโครงหลักของมันเนี่ยตัวคาร์บอนที่เป็นตัว frame ของมันอาจจะเบาลงนะครับ เพื่อใส่ในส่วนอื่นขึ้นมาเนาะ เพราะว่าถ้าดูอย่างเงี้ยมันเท่าๆกันก็จริงนะ แต่มันก็น้อยลงประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แสดงว่ามันก็ต้องน้อยกว่านู้นถูกไหม แต่ทีเนี้ยมันใส่มาปุ๊บแล้วมันก็ต้องมากกว่าถ้ามันใส่เพิ่มขึ้นถูกป่ะ แต่อันนี้มันน้อยลงแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่น้อยลงมากๆนะครับ ก็คิดว่าจะน่าจะทำ step เดียวกับตัว ที ที วาย Ultima นะที่ทำโครงหลังอะไรต่างๆให้เบาลงแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เพิ่มนะ ในตัวด้ามตัวอะไรต่างๆก็ใส่อาวุธเพิ่มมาอยู่เหมือนกันเนาะ คิดว่า concept อาจจะ handling อะไรต่างๆแล้วอาจจะประมาณ ที ที วาย กับ ที ที วาย Ultima นะ คิดว่าถ้าเบาลงขนาดนั้นหรือว่ามันดูกวงลงแล้วก็คล่องขึ้นประมาณนั้นอ่ะไม่ได้รู้สึกหนักก้านคิดว่าน่าจะดีขึ้นมากๆนะครับ ต่อมาก็เป็นในตัวของ balance นะ balance นี่จะน้อยลง ห้า มิลเลยนะ ซึ่งอันนี้มีนัยสำคัญมากๆนะครับ ก็ถ้าดูอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะหัวเบาลงในเรื่องของ balance ของน้ำหนักหัวอะไรต่างๆนะเบาลง มันหมายความว่ายังไง ซึ่งอันนี้มันหมายความได้สองแบบนะสำหรับตัว DriveX ที่อิงจาก DriveX สิบ Metallic นะ DriveX สิบ Metallic เนี่ยมีปัญหาคือในเรื่องของน้ำหนักก้านถูกไหมแต่ทีเนี้ยถ้า balance มันลดลงเนี่ยหนึ่งน้ำหนักหัวมันเบาลง อันเนี้ยอาจจะส่งผลเสียมากกว่า ในเรื่องของแรงส่งแรงต่างเนี่ยอาจจะตีไปได้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งตัว DX สิบ Metallic เนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่แล้ว เพราะว่าตัวก้านค่อนข้างแข็ง แล้วก็สปริงมันดีมากๆ มันดีเกินไปจนลูกไกลๆมันตีได้ยากนะบางทีแล้วก็มันมีน้ำหนักของตัวก้านเลยนะ ทีเนี้ยมันลดลงมา อันเนี้ยก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันลดน้ำหนักของก้านลงมา หรือว่ามันลดน้ำหนักของหัวลงมากันแน่ ถ้าน้ำหนักหัวเท่าเดิมแล้วน้ำหนักก้านมันลดลงเนี้ยแสดงว่ามันก็อาจจะความหนาแน่นอะไรต่างๆมันก็น้อยลง ในเรื่องความแข็งความหนักของก้านที่เป็นปัญหาของตัวเก่าเนี่ยอาจจะน้อยลงด้วยนะครับ ตั้ง ห้า มิลนะถือว่าเยอะมากๆนะถ้าเทียบกับอัตราส่วนน้ำหนักนะครับ ต่อมาก็เป็น swing weight นะ swing weight ก็ตามแนวโน้มของ balance เลย swing weight จะน้อยลง ซึ่งถ้าดูดีๆเนี่ยตัว total weight หรือว่าน้ำหนักรวมของ DX สิบสองเนี่ยมากกว่านะครับมากกว่าตั้ง หนึ่งจุดห้า กรัมนะแต่ตัว swing weight เนี่ยน้อยลง แสดงว่าน่าจะเบาลงนะครับโดยรวมคิดว่าน่าจะเบาลง อาจจะไปเท balance ที่แบบใกล้มือมากขึ้นเนาะแล้วก็ตัวก้านอาจจะไม่ได้หนักนะตัวก้านแถวๆ T-joint หรือว่าทั้งตัวก้านเลยเนี่ยอาจจะเบาลงคิดว่างั้นนะครับมันมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าด้วยข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยน้ำหนักก็มากกว่าแต่หลาย ๆ อย่างเนี่ยที่มันเป็นปัญหาในเรื่องความหน่วงความหนักที่เป็นปัญหาของตัวเก่าเนี่ยมันน้อยลงเกือบหมดเลยนะครับตัว performance swing weight อันนี้ก็เป็น swing weight ตอนที่เราออกแรงเนาะซึ่งก็เบาลงอีกเหมือนกัน บางทีเนี่ยตัว swing weight ทั่วไปเนี่ยอาจจะเบาลงแต่ตัว performance swing weight ที่เหวี่ยงแรงขึ้นประมาณนึงอย่างเงี้ยก็อาจจะหนักกว่าก็ได้แต่เนี่ยก็เบาลงทั้งคู่ แสดงว่าตัว DX สิบสองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเบาลง แล้วก็ในเรื่องของการสวิงในเรื่องของความคล่องตัวแรงต่างน่าจะมากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าข้อหลักๆเนี่ยมีแนวโน้มที่ว่าตัวก้านเนี่ยจะเบาลง แล้วก็น้ำหนักหัวเนี่ยจะน้อยลงด้วยนะครับซึ่งถ้าดูความต่างของ swing weight กับ performance swing weight เนี่ยตัว DX สิบสอง ไม่ต่างกันเยอะนะต่างแค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เอง แสดงว่ามันมีความนิ่งค่อนข้างมาก แล้วก็ตัวน้ำหนักหัวเนี่ยอาจจะทิ้งไม่เยอะ ก็อาจจะหมายความว่าน้ำหนักหัวเนี่ยอาจจะเป็นหัวที่มันค่อนข้างเบาก็ได้นะครับ ถ้าดูจากข้อมูลอย่างนี้นะ แต่กลับกันเนี่ยตัว DX สิบ Metallic เนี่ยผมว่ามันเป็นการทิ้งน้ำหนักทั้งไม้เลย แล้วก็ตัวก้านที่มันมีน้ำหนักอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยห่างกันเยอะนะครับ ตัว performance swing weight เนี่ยมันห่างกันตั้ง หนึ่งจุดห้า นะ ซึ่งต่างจากตัว DX สิบสอง ที่ห่างกัน ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะ เป็นเท่าตัวเออผมคิดว่ามันก็ตัว DX สิบสอง เนี่ยคิดว่าน่าจะสวิงง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดึงอะไรต่างๆ ตอนเราตีแรงๆอะไรเงี้ยน่าจะน้อยลง power จะน้อยลงไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ ถ้าดูข้อมูลคร่าวๆประมาณเนี้ยก็อาจจะน้อยลงในเรื่องของโมเมนตัมนะ แต่มันก็มีพวกเทคโนโลยีเสริมอะไรขึ้นมาเนาะ มันก็จะคิดว่าจะออกทรงในแนว ที ที วาย Ultima นะ อย่างที่บอกเลยแบบว่าทำให้น้ำหนักอะไรต่างๆมันเบาลง ตัวเฟรมอะไรต่างๆความแข็งน้อยลง น้ำหนักน้อยลง โมเมนตัมน้อยลง แต่เสริมในพวกเทคโนโลยีในเรื่องการสปริงอะไรต่างๆให้มันมากขึ้น ก็อาจจะตีแรงขึ้นได้ หรือว่าอย่างต่ำก็เท่าเดิมอะไรเงี้ยนะ แต่ที่แน่คิดว่าน่าจะตีสบายขึ้นนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้นะ แล้วก็ difference swing weight เนาะ ความต่างระหว่าง swing weight กับน้ำหนักของ ตัว DX สิบสอง เป็นบวกห้านะก็ถือว่าเยอะนะไอตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยคือตัวที่มันไม่ได้พันด้ามนะครับไม่ได้พันด้าม grip เดิมอ่ะเป็นตัว Freecore เปล่าๆเลยแล้วก็เป็นไม่มีเอ็นด้วยนะก็คือไม้เปล่าๆนั่นแหละซึ่งถ้าบวก grip เดิมอีกเนี่ยก็อาจจะลดลงไปอีกนะครับ balance จะถอยลงไปที่พันด้ามอีกเนาะซึ่งมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะสามสองศูนย์น่าจะเหลือประมาณแบบสามศูนย์ห้าหรือว่าสามหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ยอย่างมากไม่เกินสามหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ difference swing weight น่าจะลดลงประมาณแบบบวกสองอะไรประมาณเนี้ยซึ่งไม่เยอะนะครับยังมีการทิ้งหัวอยู่บ้างแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะอันเนี้ยซึ่งตัว swing weight กับตัวน้ำหนักรวมเนี่ยมันบอกอยู่แล้วนะว่าตัวไม้เนี่ยมันจะเทลงไปเนาะมันจะเทน้ำหนักลงไปอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้เป็นไม้แบบหัวเบาหรือว่าเป็นไม้ balance ที่ตัว total swing weight เนี่ยเท่ากับ swing weight อะไรเงี้ยน้ำหนักไม่ได้เท่ากับ swing weight อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ไม้ balance จ๋าอย่างนั้นนะตอนตีอะไรเงี้ยน่าจะทิ้งน้ำหนักแน่นอนนะครับไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งทิ้งน้ำหนักหัวไม่ก็ทิ้งน้ำหนักทั้งไม้เลยแบบตัว DX สิบ Metallic นะซึ่งมันก็แสดงให้เห็นในตัว swing weight แล้วก็ difference swing weight แล้วนะครับว่ามันทิ้งแน่นอนนะอืมก็ประมาณนี้ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะในรายละเอียดอะที่เป็นเชิงลึกที่วัดตัวไม้ออกมาแล้วอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับไม่ได้เป็นข้อมูลไม้ใดไม้หนึ่งนะเฉลี่ยและจากหลายๆไม้ก็ประมาณเนี้ยอืมคิดว่าถ้าแปลตามเนี้ยคือแนวโน้มคือจะใช้ง่ายขึ้นนะครับใช้งานง่ายขึ้นเบาขึ้นคล่องตัวขึ้นอืมแต่ถามว่าแรงขึ้นไหมไม่แน่นะครับไม่แน่นั่นแหละคิดว่าหลักๆคือน่าจะน่าจะหัวเบาขึ้นหรือไม่ก็ก้านแข็งขึ้นแต่ตัวของน้ำหนักก้านเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าหนักขึ้นนะครับถ้าดูจากข้อมูลนะอย่างมากก็แข็งขึ้นเฉยๆต่อมาก็เป็นพวกสเปคอะไรต่างๆดูพวกส่วนเสริมอะไอ้พวกข้อมูลเมื่อกี้มันแปลความออกมาแล้วว่าลักษณะไม้จะมาเป็นยังไงเนาะแล้วก็มาดูพวกส่วนเสริมกันว่ามันจะบวกพลังบวกอะไรในเรื่องไหนเพิ่มขึ้นจากพวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะอันนี้ก็เป็นพวกสเปคทั่วไปนะครับมี สาม ยู สี่ ยู เหมือนเดิมนะแล้วก็เป็น จี ห้า ที่เป็น Freecore เหมือนเดิมจริงๆน่าจะมี จี หก เนาะอาจจะใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ในเรื่องของ sensitivity หรือ feeling ที่มาที่มือเนี่ยน่าจะชัดขึ้นนะแต่ที่สำคัญเนี่ยคือตัวความตึงเอ็นสูงสุดนะของ DX สิบสองเนี่ยเขาเคลมมาเลยนะว่าเขาได้สามสิบสามปอนด์นะครับแล้วก็ สี่ ยู เนี่ยได้สามสิบสองนะซึ่งโอเคเออแต่ไม่รู้ว่าตัวเลขเนี่ยจะมีความหมายในเรื่องของประกันสักเท่าไหร่นะถ้าเลขมันมากขึ้นประกันมันก็ range กว้างขึ้นถูกไหมก็โอเคแต่ถามว่าเคลมได้ดีขึ้นไหมก็คิดว่าไม่นะครับน่าจะคิดว่าไม่แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าดูตรงเนี้ยมันอาจจะแปลความได้ว่าเขามั่นใจว่ามันแข็งแรงขึ้นอ่ะก็ประมาณนั้นในตรงนี้นะหรือไม่ก็ตัวหน้าไม้อะไรต่างๆน่าจะแข็งขึ้นนะครับยืดหยุ่นขึ้นเนาะก็ไปดูในส่วนของเทคโนโลยีนะมันเป็นผลมาจากการใส่ตัวเสริมเข้าไปเนาะในพวกเทคโนโลยีตัวเก่าๆอะไรเงี้ยยังมีอยู่เหมือนเดิมนะเฟรมยังเป็นรูปแบบ Dynamic Hex เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีไอ้ตัวม้วนๆเนี่ยด้านล่างที่เขาบอกว่าช่วยเรื่องความนิ่งของหน้าไม้เนี่ยเหมือนเดิมนะซึ่งไอ้ตัวม้วนเกลียวข้างล่างเนี่ยผมว่ามันไม้ไหนมันมีอ่ะไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันตียากนะไม่ว่า Forza มียี่ห้อไหนมีก็แล้วแต่ Mizuno ก็มีอย่างเงี้ยผมว่ามันตียากนะครับไอตัวที่มีองค์ประกอบเนี่ยซึ่ง DX ก็เป็นอย่างนั้นอืมอันนี้ผมก็ไม่ ได้รู้ว่ามันมีความสำคัญอะไรยังไงที่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะผมยังไม่เห็นความต่างระหว่างไม้ที่มีแล้วก็ไม่มีไม้ที่ไม่มีก็ control ดีได้โดยที่ตีไม่ได้ยากด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตส่วนใหญ่ไม่ว่าแบรนด์ไหนที่มีการบิดเป็นเกลียว helix อย่างเงี้ยคือ feeling จะชัดนะเออ feeling จะชัดของหน้าไม้เงี้ยแต่ในเรื่องของการตีการส่งแรงอะไรเงี้ยจะค่อนข้างยากนะครับตัวโครงหลักเหมือนเดิมเนาะ High Resilience แล้วก็ Nano Fortify ที อาร์ Plus แล้วก็ Hardcore Technology ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ส่วนตัวเฟรมเนี่ยในเรื่องโครงสร้างนอกจาก Dynamic Hex เนี่ยมันมีส่วนที่เปลี่ยนไปเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าก็คือในส่วนของประมาณแบบสามนาฬิกาเก้านาฬิกาขึ้นไปด้านบนนะมันจะเป็นร่องคล้ายๆกับพวก Aura Speed มากขึ้นนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า Victor ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มผสมมั่วแล้วนะมี Aura Speed มีอะไรของ ที เค เข้ามาใช้กับไม้ในตระกูลอื่นๆด้วยมันก็เลยเป็นว่าจริงๆทั้งสามตระกูล DriveX ที เค กับ Aura Speed เนี่ยแทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่แล้วนะครับแทบไม่ได้ต่างอะไรกันอยู่แล้วนะซึ่ง ที เค บางตัวเป็นเฟรมที่เป็นเฟรม aero อย่างไม้ Speed ก็มีไอตัวที่เป็นไม้ Speed ที่เป็นเฟรมบล็อกกึ่งบล็อกอะไรเงี้ยก็มีอืมนั่นแหละมันก็เลยแบบเริ่มใส่เต็มเนาะแล้วก็จะไปอยู่ในเด่นด้านไหนก็อยู่ตระกูลนั้นอะไรเงี้ยมากกว่านะคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือตัว Pyrofil นะครับที่เป็นตัว สี่สิบหก ที นะเพิ่มขึ้นมาก็ในเรื่องของการยืดหยุ่นความแข็งแรงอะไรต่างๆก็น่าจะดีขึ้นคิดว่าอาจจะ work ขึ้นถ้าอิงจากตัว ร้อย เอ็กซ์ Ultra นะครับคิดว่าอาจจะ work ขึ้นในตัวของเฟรมนะแต่ผมก็ไม่ได้ชอบตัวที่มันบิดเกลียวอยู่ดีนะผมว่ามันเป็นเงื่อนไขในการแบบส่งแรงยากของไม้นี้เลยการส่งแรงจากก้านไปที่ตัวหน้าไม้อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันอาจจะผ่านตรงนี้ก่อนแล้วแรงมันส่งไม่ได้เต็มที่นะอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เสริมขึ้นมาเรื่องความแข็งแรงเนี่ยคือ Nano Aerogel นะครับซึ่งเราเห็นในตัว Phantom แล้วนะถามว่าไอ้ตัว Nano Aerogel เนี่ยมันแข็งแรงไหมมันแข็งแรงมากๆนะไม่ว่ามันจะเป็นเกรดล่างๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยตัวธรรมชาติทั่วไปมันมีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากนะครับมันเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาที่สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดในโลกนะซึ่งถ้าเป็นเกรดแบบ top tier จริงๆอะราคาค่อนข้างแพงมากๆเราก็เห็นใน Phantom แล้วซึ่ง Phantom เราก็เห็นว่ามันหักหลายไม้นะครับแต่ตรงที่มันหักเนี่ยมันไม่ใช่เป็นส่วนของ Nano Aerogel นะมันอาจจะเป็นส่วนด้านข้างหรือว่าแบบส่วนอื่นที่เป็นรอยต่อระหว่างตรงที่มี Aerogel กับตรงที่ไม่มีนะก็หมายความว่าตัว Aerogel เนี่ยมันแข็งแรงจริงแต่ไอตัวระหว่างรอยต่อเนี่ยมันอาจจะรับในเรื่องความยืดหยุ่นหรือว่าด้านใดด้านหนึ่งที่มันแข็งแรงกว่าไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องหักเพื่อแยกออกจากกันไปเนาะก็เป็นดาบสองคมนะอืมมันอาจจะแข็งแรงมากๆบางจุดอย่างเช่นถ้าสมมติอันเนี้ยใส่บริเวณ สิบสองนาฬิกาที่ สิบสองนาฬิกาเนี่ยจะรองรับในเรื่องของเอ็นชุดแนวตั้งเนี่ยได้ดีแล้วก็นอกจากเรื่องความแข็งแรงเนี่ยในเรื่องของการลดการสั่นในเรื่องของความนิ่งของเอ็นชุดแนวตั้งที่เป็นจุดสำคัญของการ control แล้วก็ในเรื่องของการออกแรงด้วยเนี่ยก็จะทำได้ดีแล้วก็สปริงแรงต่างได้ดีขึ้นนะครับถ้าใส่ตรงนั้นนะแต่ถ้าเป็นข้อเสียก็คือ มันก็อาจจะทำให้รอยต่อระหว่างตรงนั้นเนี่ย สิบสองนาฬิกาเนี่ยที่มันไม่ได้มีความทนเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเฟรมที่บางเนาะก็อาจจะหักได้ง่ายขึ้นได้เหมือนกันในทางเดียวกันนะอันนี้ก็ใส่พวก Pyrofil สี่หก ที เข้าไปเสริมด้วยในเรื่องของความแข็งแรงของโครงหลักก็คิดว่าอาจจะพอโอเคนะครับต้องดูว่ามันใช้ aerogel แบบถูกที่ถูกทางหรือเปล่านะหลักๆตัวเฟรมก็ประมาณเนี้ยอืมประมาณนี้มันก็เลยเคลมได้ว่ามันขึ้นเอ็นได้สูงขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญอีกอันนึงเนี่ยผมคิดว่าตัว Impact อะไรต่างๆของตัวเฟรมมันเยอะขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีมากๆเลยนะสำหรับตัว DX สิบ Metallic เนี่ยในตัวสปริงของก้านแล้วก็ในเรื่องของตัวน้ำหนักทางหัวอะไรผมว่ามันก็พอโอเคแล้วยังมีอยู่นิดหน่อยแต่ข้อเสียของ DX เนี่ยตั้งแต่ DX เก้าและ DX เก้า DX สิบ Metallic อะไรเงี้ยต่อให้ก้านมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก้านมันดีมากๆอะไรก็แล้วแต่แต่ตัว Impact ของหน้าไม้มันน้อยนะครับคือหนึ่งในเรื่องของตัวเฟรมมันค่อนข้างหนาเนาะหนาแล้วทำไม Impact ไม่เยอะมันกลวงนะครับแต่ทีเนี้ยตัวเฟรมผมคิดว่าก็อาจจะหนาเท่ากันนะแต่ด้วยวัสดุที่มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีความแข็งมากขึ้นสู้ลูกมากขึ้นผมคิดว่าอาจจะ Impact มากขึ้นก็คือผมคิดว่าเนี่ยเขาเอามาเสริมตรงนี้แหละเขาทำให้ตัวไม้อะไรต่างๆจากข้อมูลข้างบนมันสวิงเบาลงถูกไหมก็คือเล่นได้ง่ายขึ้นแต่อยากได้ power มากขึ้นก็คือไปเพิ่ม Impact ของหน้าไม้อะไรเงี้ยผมคิดว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างถูกจุดนะครับส่วน string pattern เปลี่ยนไหมก็ไม่รู้นะต้องรอดูไม้จริงว่ามันเปลี่ยนไหมนะถ้าเปลี่ยนในเรื่องของ pattern แล้วก็เพิ่ม Impact ขึ้นมาอีกผมว่าค่อนข้าง work มากๆครับในเรื่องของการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของการออกแรงในเรื่องของ power ของไม้เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดที่ดีมากๆจุดหนึ่งนะแล้วก็เป็นข้อด้อยของพวก DX สิบ แล้วก็ DX เก้า เอ็กซ์ เลยนะครับดูตัวอย่างของ DX เจ็ด เค ก็ได้นะในเรื่องของ Impact หน้าไม้ค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าเฟรมจะไม่ได้หนามากก็แล้วแต่นะครับมันก็เลยแบบเป็นไม้บุกได้เลยนะสำหรับตัว DX เจ็ด เค นะอันนี้ผมคิดว่าถ้ามาแนวๆนั้นก็อาจจะค่อนข้างดีเหมือนกันต้องรอดูว่ามันแข็งขนาดนั้นไหมถ้ามันมีจุดแข็งแนวๆกับตัว Phantom เนี่ยผมคิดว่าอาจจะโอเคนะครับในเรื่องของการส่งแรงที่น้ำหนักหัวมันเบาลงอืมคิดว่าอาจจะโอเคขึ้นมากๆนะต่อมาก็เป็นในส่วนของก้านนะส่วนของก้านโครงหลักอะไรต่างๆแทบเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือมี High Resilience มีตัว Metallic Carbon Fiber ช่วยในเรื่องของการสปริงการส่งแรงอะไรต่างๆ Pyrofil เรื่องการยืดหยุ่นลดการสั่นแล้วก็ก้านเป็น หกจุดหก เหมือนเดิมนะครับตัว Freecore อะไรต่างๆยังมีเหมือนเดิมส่วนที่ DX สิบสอง เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือในเรื่องของการ control ก่อนก็คือในเรื่องของ power ring นะก็คือทำให้ตัวก้านอะไรต่างๆมันนิ่งขึ้นซึ่งตัวก้านมันนิ่งอยู่แล้วนะครับผมมองว่าเพิ่มตรงนี้มาอาจจะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของก้านแล้วก็ตัว Freecore อะไรมากกว่าเนาะในเรื่องของแบบช่วยยึดอะไรเงี้ยอืมผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่านะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัว DX สิบสองเนี่ยหรือว่า DX สิบ หรือว่าตัวอะไรที่มันเป็นก้าน metallic เนี่ยถ้าไม่ใช่ด้ามไม้ผมส่วนตัวไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว Freecore มันไม่ได้แบบแข็งแรงพอที่จะเอาตัวก้านที่เป็น metallic อยู่ขนาดนั้นนะยิ่งถ้าต้องสะบัดแรงๆด้วยแล้วเนี่ยผมคิดว่ามีแนวโน้มที่จะหลุดออกเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนตรงนี้นะอาจจะเป็นจุดที่ต้อง mark หรือว่าต้องระวังนิดนึงนะโดยส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่ค่อยไว้ใจในส่วนของก้านที่มันมีความแข็งมากๆ หรือว่าเป็นก้าน metallic กับ Freecore สักเท่าไหร่นะแต่ถ้ามันทำออกมาได้คล้ายๆกับตัว DX สิบ metallic ที่มันส่งไปซ่อมที่โรงงานมาแล้วก็มาขายต่ออย่างเงี้ยอันนั้นผมว่าโอเคนะมันทำในเรื่องของด้ามกับก้านอะไรต่างๆ มันยึดได้แน่นเลยนะคือมันแน่นกว่าไอ้ล็อตที่ขายทั่วไปในตลาดแน่นอนอ่ะอืมนั่นแหละผมคิดว่าถ้าทำแบบนั้นได้ก็โอเคนะครับแล้วก็ส่วน control ที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัว anti torsion นะอืมคิดว่าตัวก้านก็น่าจะนิ่งขึ้นมากๆนะครับแต่ในเรื่องของการส่งแรงอันนี้ก็ต้องดูในเรื่องของความแข็งเนาะในเรื่องของสปริงเนี่ยมันดีอยู่แล้วไอตัว metallic เนี่ยดีมากๆอยู่แล้ว ถ้าความแข็งมันเท่าเดิมก็อาจจะ control ได้ดีอะไรต่างๆได้ดี ถ้าเท่าเดิมแค่ไปเพิ่มในเรื่องของ Impact ของหน้าไม้ถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันก็ตัดในเรื่องของการออกแรงยากไปเลยซึ่งมันแบบว่าจะให้มัน control ดีเหมือนเดิมอ่ะก็คือให้มันแข็งเหมือนเดิมนั่นแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะเผลอๆอาจจะแข็งกว่าเดิมด้วย แล้วก็ไปเพิ่มส่วน ดับเบิลยู เอส สามจุดศูนย์ ที่ช่วยเรื่องการสปริงแล้วก็ตีลูกไกลๆเลยนะครับในตัวของใกล้ๆ T-joint เนี่ยอาจจะอ่อนลง แล้วก็ส่งลูกไกลๆได้ดีขึ้น คิดว่าอาจจะ work ขึ้นนะถ้าดูจากตัวอย่างอย่างตัว เอช เอส Plus แล้วก็ตัว ที ที วาย Ultima อะไรเงี้ยถ้ามีตัวนี้อยู่ผมคิดว่าอาจจะง่ายขึ้นนะครับกับการ handling อะไรต่างๆที่มันเบาลงด้วยแล้วน้ำหนักหัวเบาลงด้วยแล้ว Impact มากขึ้นด้วยแล้ว แล้วก็มีตัวนี้มาช่วยเรื่องของการดึงทิ้งน้ำหนักลงไปเนี่ยแล้วก็ตัวก้านที่เป็น metallic ที่มันสปริงดีอยู่แล้วด้วยเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะดีขึ้นมากๆในเรื่องของ power ทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ปลายแล้วก็ความง่ายในการตีครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว DX สิบสอง นะผมคิดว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอืมที่จะดีขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ Impact หน้าไม้ต่างๆ คิดว่าจะดีขึ้นหลักๆเนี่ยคือจะดีขึ้นในเรื่องของการ handling ในเรื่องของความคล่องตัวต่างๆที่เป็นปัญหาของ DX สิบ นะที่มันรู้สึกมันหนักก้านไปหน่อย อันนี้ผมคิดว่าดีขึ้นแหละเรื่องแรก แล้วก็ในเรื่องของการออกแรงง่ายที่เป็นปัญหาของ DX แทบทุกตัวเลย คิดว่าอันนี้ก็อาจจะช่วยได้ดีขึ้น แล้วก็การ control แรงต่างคิดว่าน่าจะนิ่งขึ้นด้วยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Warm Up DX สิบสอง นะก็เดี๋ยวรอดูไม้จริงอาทิตย์หน้านะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะเออถ้าเดี๋ยวยังไงอาจจะมีตีหรือว่าอาจจะไม่มีตีนะต้องรอดูไม้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกทีแล้วกันเนาะอืมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ